แฟนนะ แหม โอเคเรียบร้อยนะ ขอบคุณน้องโบด้วยฮะ มาวันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดแม่เดี๋ยวต้องรีบกลับไปดูไลฟ์สดเพราะขายของอยู่
แม่จะไป เอฟ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับครับน่ารักขอบคุณครับแม่
โอ้ย คลองครุ จ้ะ
โอเคนะแม่นะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดนะแม่รีบๆเข้าไปช้อปปิ้งด้วยนะ
ขอบคุณครับ มาหาแม่อีกแล้วหาคนอื่นมั่ง ฝั่งนี้ น้องโบฝากเก็บไปก่อน ลำพัดลำไม่เป็นแม่ อ่ะมายกย้ายกันต่อจ้ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหลุงสองกล้องมาเต็มสองกล้องหนูอีกแล้ว
มา ขอบคุณครับ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโสภามันจันทอง ไปไหนละเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกของร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยชอบลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาละดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนน้ำทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองละต่ำเหมือนกอหม้อคุณไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบไปเรียวรักสาวข้างเดียวละเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟสวยขาดบาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนน้ำทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมี แฟนหล่อพี่เองละตำเหมือนกอหม้อคุณไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบใบเรียวรักสาวข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟสวยขาดบาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ